วันนี้จะมาพาไปดูท่านประธานจ๋อ วันนอนตรงไหนนะโยมนะมาแต่เช้าวันนี้ นอนไหนเนาะ <laughs> โยม จ๋อนอนไหน ไม่เห็นในบ้านคุณโยม ในบ้านไม่เห็น เอา ลงมานอนตรงนี้เหรอลูก โอ้ยทำไมตื่นมาล่ะ <laughs> ไอ้ไง ทำไมหนูมานอนข้างนอกกันลูก ไม่หนาวเหรอ โอ้ยมานอนกอดตุ๊กตาโอ้ยกู โอ้ย เจ้าอ้วน โอ้ย ฮะหนาวไหมลูก นอนกอดตุ๊กตาคุณโยม โอ้ยเอ็นดูจังเว้ยกู ตอนนี้ตีสี่นะคุณโยมนะทำวัดได้หน่อยหนึ่งก็เลยลองเดินมาดูสักหน่อย ตอนนี้พระกำลังทำวัดอยู่ยังไม่เสร็จนะคุณโยม ตอนนี้ตีห้า โอ้ยดูสิโยม ไหนลูก จ๋อ โอ้ย นอนคุณโยมนะ บ้านก็ไม่ยอมนอนนะเนี่ย แล้วมานอนกอดตุ๊กตาอยู่ตรงนี้คุณโยม มานอนกอดตุ๊กตาอยู่ข้างนอก โอ้ยเอ็นดูตาอ้วนจังเว้ย ฮะ โอ้ย อ่ะนอนนะลูกนะเดี๋ยวจะฉายเดี๋ยวพ่อมานะลูก บ๊ายบาย